ต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะอีกเพลงหนึ่งเพลงนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นเพลงช้าซึ้งๆนะคะ แต่ว่า เอ่อทุกคนน่าจะช่วยกันร้องได้เป็นเพลงเก่านานแล้วนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยถูกนำมา cover ใหม่โดยพี่โรสลินทิพย์นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่ามากกว่ารักค่ะ ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกหวั่นไหว เคยมองหา ความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที ขอเสียงให้พี่ดิวหน่อยค่ะ
วันที่ฉัน ได้พบ เธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ ใบ เดิม กลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่เพราะฉันได้มีเธออยู่ตรงนี้
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน
และสุดท้ายก็เจอ เมื่อเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ช่วยร้องหน่อย ก็เธอ
รัก
นั้นคือความรัก
โอ้โหเสียง
ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยาย
ฉันโชคดี เหลือเกิน ที่มีเธอเดินข้างกาย
ช่วยร้องหน่อยค่ะ
ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเอาพร้อมกัน
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ เมื่อเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
เพราะเธ นั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอกับเธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เพลงนี้
ขอบคุณพี่ด้วยเหรอ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ร้องเพลงคู่กันนะคะพี่ดิว
อ๋อจ้า thank you จ้า ครับโอ้ยได้ร้องกับคนสวยขนาดนี้นะฮะอื
โอ้โห พี่ดิวค่ะ
มแล้ว แล้วพี่ก็หล่อขนาดนี้ด้วยนะฮะ
ใช่พอพี่ดิวออกมารู้สึกทุกคนเขาจะคึกคักมากกว่าเดิมนะคะสาวๆทุกคนนี่เขาคึกคักนั่งอยู่ไม่ติดเก้าอี้
อะไรนะครับ อืม ครับผมอันนี้พอจะจำได้ไหมครับว่าคือใครครับ ที่กรี๊ดที่กรี๊ดมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าเหมือนโดมปกรณ์ลำอะไรอย่างนี้
โอ้โห
อ่าหรืออาจจะเหมือนมาริโอ
น่ารักกว่าอีกนี้
อ่ามาริโออันนี้มาริโอเมาเลยป่ะอันนี้เมาไม่ส่าง
เมาไม่สั่งเลย
เมาไม่ส่างนะสังเกตหัวได้
เอ้าแต่วันนี้สั่งแล้วใช่ไหมมาร้องเพลงนี้สั่งแล้วนะ
ส่างแล้ว ได้
ได้นะอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงเพราะจากพี่ดิวแล้วนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอเสียงให้กับพี่ดิวด้วยค่ะ
ครับเสียงปรบมือให้น้องกิ่งอีกทีนึงนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าเราช่างห่างไกลกันเหลือเกินนะครับ มาข้างหน้าไหมเร็วเร็วเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะเอางี้แลกกันไหมล่ะแลกกันนะถ้าเราลงไปแล้วทุกคนมานั่งข้างหน้าเอาไหม เอานะสัญญาไหม เอาเอาเอาเหอะ เอาเหอะ นะครับ นะเดี๋ยวผมจัดที่ให้นะครับผมแถวหน้าเนี่ยนะฮะมานั่งตรงนี้เลยครับมานั่งตรงนี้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 เลยครับมาเร็วมาเร็วเรียกเพื่อนมาด้วยเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเออคนนี้มาเร็ว มาเถอะโอ้ยมาเถอะ ถ้าเกิดไม่มาเนี่ย เดี๋ยวเดอะสตาร์เนี่ยนะก็ไม่รู้จะร้องไปทำไม ช่างน่าเศร้าเหลือเกินเวลาร้องก็ไม่มีใครมาอยู่ใกล้ๆช่วยมาอยู่ใกล้ๆกันหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับผมขอร้องเลยครับ นะ นะ สมมติไงเราดูคอนเสิร์ตแล้วก็ต้องทำตัวประหนึ่งเหมือนอยู่คอนเสิร์ตพี่เยี่ยมมากเลยครับโอ้โหผมอยากจะกราบตรงตรงที่หน้าตักพี่แรงๆเลยนะ ลูกสาวชอบมากโอ้ยเยี่ยมมากเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โห ใครมาขอให้สวยเลยเอ้า เออถ้าใครมานั่งตรงนี้
รวยขึ้นอีกแล้ว นะเรามีคนรวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตอนนี้เนี่ยเรามีคนรวยเรียบร้อยแล้วนะรวยน้ำใจกันเต็มที่เลยนะข้างหลังข้างหลังครับขยับเข้ามาได้เลยนะครับ มาอีกไหมครับ มาอีกเถอะ นะ นะโอเคนะพูดถึงเนี่ยการได้กำลังใจอย่างนี้เนี่ย ผ่านผ่านไปนึกป้านั่งรอนะขอพูดนิดนึงขอพูดนิดนึงเห็นทุกคนอย่างนี้เนี่ยพานึกถึงตอนประกวดเดอะสตาร์นะฮะมีกำลังใจมากดีๆแล้วก็ทำให้เรามีแรงร้องเพลงต่อไปก็เหมือนกับว่าทุกคนที่ประกวดตอนนี้ใช่ไหมตอนนี้ทุกคนกำลังประกวดอะไรนะ Toyota Sales Excellence นะครับ ตอนนี้ตอนนี้เป็นตัวแทนของภาคอะไรกันเลย ภาคกลางนะครับผมเป็นตัวแทนของภาคอีสานตอนตอนแข่งเดอะสตาร์เป็นตัวแทนภาคอีสานนะฮะดูจากหน้าตาและทรงผมแล้วนะฮะเหมาะกับอีสานเท่านั้นนะฮะ <laughs> ครับผมงั้นเพลงต่อไปนะ